ค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่นเกมเล่นแมวซ่อนหาเกม Roblox นะคะเนี่ย คนอยากเล่นก็ search ชื่อได้เลย เข้าไปเล่นกัน อันนี้ก็ในตัวเกมเลยนะคะ เราต้องรอเวลาก่อนแต่ตอนนี้เวลายังไม่นับเลย เขาน่ากำลังจะเล่นกันอยู่แหละ กำลัง รอผู้เล่น แสดงว่า คนอื่นเขาก็ รู้กันว่าใครจะเป็น นี่เราอยู่คนแรกเลย อันแรกเลย ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ใคร มีเราอยู่ด้านบน เฮ้ยเราจะซ่อนไหนเนี่ย ไม่มีที่ซ่อนเลย โอ้โห เหมียวนี่ด้วย โอ้โห ซ่อนไหนดี คราวนี้ คน เหี้ยได้เหี้ยแล้ว มาซ่อนนี้ก็ได้นะ เออ ได้ละ ได้ที่ซ่อนแล้วทุกคน เหมียวอยู่นู่น ทำไง ทำไง ทำไงดี อุ้ยอุ้ยอุ้ย แกแล้ว ถูกจับได้แน่เลย โอ้ย ต้องพูดเบาๆไว้ อาจจะไม่ได้ยินก็ได้ โอ้ my god จับเพื่อนเราได้แล้ว โอ้โห อุ้ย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  จับได้หลายคนเลย คราวนี้อยู่ใกล้เรามากเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งขึ้นมาสิ อุ้ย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 แมวอยู่นู่นแมวอยู่นู่น อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยแมวเจอเราแล้วอ่ะ โถเอ้ยมือเราไปดู จับได้หมดเลยอ่ะเราก็เก่งนะเนี่ย รอดเลยรอดคนสุดท้ายเลย รอดคนสุดท้ายเลยแต่ถือว่าถูกจับคนสุดท้าย ขยันพูดผิดนะเราเนี่ย ฮะ โอ้ยน่ารักมากเลย ตัวนี้แบบเราไปสุ่มมาเราก็ได้ตัวแบบนี้นะ จะเป็นแมวตองไปช่วยลูกแมวอ่ะแล้วก็ตัวร้ายก็คือแมวเป็นคนอีกแล้วอ่ะ อ่ะด่านไหน ด่านนี้กัน ไม่ใช่เราหรือเปล่าคราวนี้ใคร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  นี่เหรอ แมวส้มเป็นร้อยล้านตัว เฮ้ยเฮ้ยมนุษย์แมวมนุษย์แมวอยู่ไหนวะอุ้ย เออมือสั่นมาก ต้องไปที่ไหนต่อโอ้โหหมดเวลา อุ้ยแล้วมาทางไหนเนี่ย ทุกคนช่วยเราหาที่ซ่อนหน่อย เฮ้ยบอลดีแมวโยโอ้โหมาแล้วนะ ยังไม่เจอที่ซ่อนเลย ตอนนี้เราไม่มีที่ซ่อนแล้วเราก็ต้องซ่อนในที่ไม่เนียน มีแมวอยู่บน แย่แล้วมีคนถูกจับได้แล้ว เข้าไปเข้าไปไม่ได้ แม่งตายแน่เรา เอาไงดีหลบอยู่แถวนี้กัน เอ้า เน็ตไม่มีขออนุญาตทำใหม่ ทุกคนได้เข้ามาใหม่แล้วเหมือนเมื่อกี้เน็ตจะไม่มีนะ แต่วันนี้เราเจอกับเอะ โอ๊ยอะไรวะเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย น้ำหนึ่งเกมบั๊ก น้องควรหลบมันยังไงนี่ คือเราไม่สามารถทำอย่างไรได้เลยเพราะว่า โอ้โหหมดเวลาแล้ว แต่ยอดเยี่ยมไปได้ไหน ไม่คนนับเวลาก็นับให้ช้าเอ้ยให้เร็วจัง ไม่ให้ช้าสัก นิดนึงเลย เหมียวเงาเงานู่น มันก็อยู่ชั้นบนนั่นแหละโอ้โห โอ้เพื่อนถูกจับแล้วหนึ่งกรงอุ้ยเอ้ยมันอยู่ได้มันอยู่ได้ ช่วยด้วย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 ช่วย ถูกจับแล้ว ช่วยด้วย คุณช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้เล่นเป็นตาสุดท้ายเลยแล้วกันนะ ทำยังไงอะมาช่วยเราก่อน ขอบคุณมากเลยนะ ว้ายมาอีกแล้ว ถูกจับอีกแล้วอ่ะ อืม เก่งจริงนะอย่ามาทำเพื่อนเราไปเราจะช่วยเธอเอง เอาเพื่อนเราอยู่ ด้านล่าง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราจะตายแล้วจะตายแล้วอ่า สวัสดีเพื่อน บายรอยนะคะ โอเคเรามาดูผู้ พวกนี้เขาชนะกันอยู่ ยังไม่หมดเวลาเชิญไม่ต้องเชิญหรอก ดูแมวกัน ไอ้พวกเนี้ยเราไปเล่นค้นช่วยน้องแมวเนี่ยเราได้เยอะเลยนะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ผู้ค้นหา เราก็มีตัวเดียวด้วย อาชิวอาชิวเขาเพิ่งเข้ามาเล่นมาไหม โหตอนเช้าหนาวมากอุณหภูมิเท่าไหร่ไม่รู้อืม ปวดอีกแล้วเหรอ เอาภาพนี้กระดาษนี้เออกระดาษนี้มันดูของรกดีมันจะได้แบบ ซ่อนง่ายหน่อย วันนี้คนเริ่มหายไปแล้วไม่ใช่จะเหลือเราคนเดียวแล้วเขาก็ โอ้ไม่ เราได้เป็นโอ้ย เราจะรอดไหมเนี่ยโอ้โห อืมต้องจับตาดูหน่อยนะมันไปไหนบ้าง มันไปซ่อนไหนกัน ดูมันวิ่ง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 ไปทางนี้กัน หมดเวลาเราจะไปแล้วนะ เฮ้ย แมวไม่ได้ จับรัวๆเลย โอ้ย <coughs> โอเค กลับมาพูดเหมือนเดิมนะ ลืมเลือก โอเค นี่มีเหมียวน่าน่ารักมีปีก <coughs> ฮะใครได้เป็นฮะ จะบอกว่าคนอื่น ทำไมต้องได้ซ่อนแบบนี้ด้วยอ่ะ ตามเหมียวดำไปดีกว่าสงสัยเขาแบบ ว่าดูดูดูว่าผมจะเลือกอะไรนะ แมว เสียง เอ้าเอ้าว้าย ว้ายอยากจะช่วยเพื่อนแต่ก็ช่วยไม่ได้นะ เพื่อนตุยแล้วโอ้โหเหมียว ช่วยเราหน่อยเธอ ช่วยเราหน่อย ไม่ทันแล้วตายเลยโอ้ย โกรธมากๆถึงแมวจะมาตุยเย่ไม่ได้ก็ต้องสู้ แต่เมื่อเราเป็นคนหานะก็ต้องเป็นหาสู้ สวัสดีเจ้าเหมียว เฮ้ยโดน ลูกยิงตลอดเลยเวลาเล่น ฮะใครชนะบ้าง เอ้าเราแพ้ได้ยังไง แต่เราก็แพ้ช้านะ แค่จะไปช่วยเพื่อนเฉย เอ้าแบบด่านนี้เราเคยเล่นแบบที่มันเป็นเป็นออบบี้แล้วก็ตามหาแมว กระโดดแม่นด้วย อืม อืม นี่ตรงนี้เราก็จำได้ว่ามันเป็นแมวเหมือนกันนะ เราสามารถกิ้งได้ อ่ะอันนี้มันไม่ให้กดกิ้ง อืม มันเสียเงินด้วยเหรอเนี่ยต้องไม่เป็นเรานะเอาดีๆเออ แบบนี้ยังไม่ได้ซ่อนหาเลย อืม เอาไม่ น้องร้องไห้เลยเนี่ยเอามาดูกันทุกคนเราจะไปแอบที่ไหน ทุกคนไม่เป็นไรนะเพราะว่าน้องต้องเขาร้องไห้นะคะทุกคน ไปกันเถอะ เราจะไปทำที่ไหนกันดี อ่ะลืมโอ้โห แม่งมายืนอยู่ตรงนี้ตั้งนานแม่เพิ่งรู้ตัว อีเหมียว เต็มใจที่จะจัดการเราละ อุ้ยแล้ว เขาเริ่มนับแล้ว ไปหลบในล็อกเกอร์ได้เหรอ ไม่ได้ จะตายอยู่แล้ว เออถูกจับได้ โอ้ยถูกจับได้ โอ้ยไม่เอาอย่างนี้สิ ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยอุ้ยเพื่อนขอบคุณมากเลยนะ แทงอยู่อ้าย อะไรวะเนี่ย หลบหลบ หลบไหนนะ หลบจนกว่าเวลาจะหมด กู กลัวไม่เอาไม่ มาได้ไหม น่าจะไม่โดน อืออือเข้ามาได้เหรอ เอาหลบเนียนแล้วนะเนี่ย มันเป่านกหวีดอ่ะ ว่าฉันโดนตลอดเลยเพื่อน เย้เราชนะ ไม่ช่วยครับ ไม่ก็ได้ เราแพ้คนเดียวเลยวันเนี้ยนะ ก็เมื่อกี้เราก็วิ่งมาแล้ว มันโกงมันเป่านกหวีดเป็นร้อยรอบเลยอะ ใช่ไหมหรือว่าเราโกง ไม่นะเราไม่ได้โกงเลยเราเอง เราไปทำทำไม เออ เรามาสุ่มแมวกันเถอะแมว เออ อืม โอ้ยเนาะฉันจะได้สุ่มแมวไหมวันนี้ โอ้พอเถอะ คนอื่น จะได้สุ่มแมวไหม ไม่ต้องสุ่มแล้ว โอ้ยกำลังจะสุ่มแมวเลยเนี่ยไปกันเถอะหนีเลย น้องเงาเงามีอะไรบ้างน้องเงา โอเคชนะหมดทุกคนเลยเย้ ไปสุ่มเมียวเงามา ตกลงน่ารักมาก โอ้ my gosh เราได้ตัวนี้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีนะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เรียกว่าแย่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ยหายากมาก มันอยู่ไหนเนี่ย สุ่มได้ตัวที่มันหาง่ายกว่านี้ฉันก็คงจะโอ้ย วันนี้จะได้สุ่มไหม อุ้ย อืม เอ้ย วันนี้จะได้สุ่มไหม เรายังไม่เป็นนะนี่นี่ข้างกับคนเรนโบว์ ทำไมถึงทำกับเราแบบนี้คะ น้ำน้ำน้ำ แมวเลยแมว อันนี้ก็สบายเหมียวว้าว เหมียวว้าว แล้วเราจะถ่ายนี้ด้วยกัน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาแล้ว อุ๊ยไม่เห็นไม่เห็น เอ้ยเอ็งโคตรดีเลย อุ๊ยมันดีมากเลยทุกคน มันมองไม่เห็นแล้วอุ๊ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว วิ่งวิ่ง โคเวอร์ อุ้ย อุ้ย อ่ะมันอยู่ชั้นบน มันลงมาแล้วโอ้มันไม่เนียนสำหรับเรา ทำไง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 ขาสั่นไม่หยุด โอ้ อุ้ย แพ้หมดแน่เลย ตายจนได้ตายเป็นรอบนี้ แต่ช่างมัน เราจะสู้ เปิดไข่กระสะพองกันทั้งๆที่ไม่มีเงิน เดี๋ยวเรามาใส่ตัวดีกว่า ตัวมันอยู่ไหนเนี่ยใครเห็นช่วยบอกเฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้ ไม่มีเลยอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ ไม่มี มันอยู่ไหน นี่ไงโอ้ยจะเจอ เดี๋ยวเราต่อไม่ดีช่างเถอะเอ้ยได้แมวใหม่ด้วยอุ๊ยได้แมวคาวบอยมาใหม่น่ารักเราจะไม่เลือกเพราะว่า ไม่มีเงิน สู้สำหรับคนรวยเท่านั้นที่เขาจะเลือกกัน เอ้า เออทุกคนมาชนะไปเลยนะฉันเลือกเล่น ฉันไม่เล่นแล้ว ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย